สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องทันเหตุการณ์ก็มีเรื่องราวข่าวสารของแอฟทักษอร พสุขเจริญ มาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นข่าวเศร้าในชีวิตของนางเอกพิธีกรสาวหน้าหวาน อย่างแอฟทักษอร พสุขเจริญ อีกครั้งเมื่อเจ้าตัวได้สูญเสียคุณทวดที่จากไปอย่างไม่มีวันกลับในวัย 104 ปี และทางครอบครัวได้จัดพิธีศพ โดยมีลูกๆหลานๆ ตลอดจนคนรอบข้างมาร่วมแสดงความอาลัยเป็นจำนวนมาก รวมทั้งคุณพ่อกับคุณแม่ของคุณแอฟทักษอรก็มาร่วมงานอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาอีกด้วย ซึ่งทางด้านแอฟทักษอรก็ได้โพสต์ภาพบรรยากาศของงานศพคุณทวด โดยได้พาน้องปีใหม่ ลูกสาวไปร่วมงานด้วย รวมถึงภาพวันวานเมื่อตอนที่คุณยายทวดยังมีชีวิตอยู่ พร้อมทั้งเขียนข้อความว่าแอฟและปีใหม่ยังระลึกถึง รอยยิ้มคำสอน และคำอวยพรที่คุณทวดมีให้เราเสมอ รักคุณทวดค่ะ และหลังจากข้อความดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ทางด้านหวานใจของแอฟทักษอรอย่างหนุ่มนนกุลก็รีบเข้ามาแสดงความคิดเห็นทันทีว่าเสียใจด้วยครับ พร้อมทั้งลงสตอรี่ไปร่วมงานศพของคุณทวดอีกด้วย เรียกได้ว่าอยู่เคียงข้างแอฟทักษอรตลอดสำหรับหนุ่มนนกุลทำหน้าที่ได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่องจริงๆ และทางด้านของครอบครัวนนกุลเองก็ส่งพวงหรีดมาร่วมแสดงความเสียใจอีก เรียกได้ว่าดูแลห่วงใยเหมือนเป็นคนในครอบครัวเดียวกันเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ